สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรวันนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้เรามาตรวจสอบสภาพอากาศนะครับ ยังคงมีโอกาสที่จะมีฝนในหลายพื้นที่ในขณะเดียวกัน ลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดลงมาปกคลุมก็เริ่มที่จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับก็จะเป็น ลมหนาวอีกระลอกหนึ่งที่แผ่ลงมานะครับแต่รอบนี้อาจจะไม่เยอะเท่ากับรอบช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน แล้วก็เดี๋ยวต้องจับตาอีกรอบหนึ่งในช่วงประมาณกลางเดือนธันวาคมนี้นะครับ ที่จะมีบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งที่มีกำลังแรงกว่าระลอกนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามในบางพื้นที่ก็จะมีในส่วนของอากาศหนาวเกิดขึ้นในช่วงนี้ และก็ที่สำคัญมีโอกาสที่จะมีฝนได้ในบางพื้นที่เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลในส่วนของภาพรวมนะครับ ถ้าดูจาก แผนที่อากาศพื้นผิวจากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาในช่วงรอบค่ำที่ผ่านมา ก็จะเห็นนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น แผ่ลงมาถึงบริเวณโซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างนะครับ ในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคใต้ก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำ1010ที่ปกคลุมอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีเส้น 1012 นะครับที่เป็นบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นแล้วก็ ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ1014 1016 โดยเฉพาะโซนอีสานกับภาคเหนือ 1016 ต่อเนื่องไปถึง 1018 ก็ เริ่มที่จะแผ่ลงมาทำให้มีอากาศหนาวเย็นในขณะที่บางพื้นที่ยังคงมีโอกาสที่จะมีฝนได้ต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นลักษณะของฝนหลงฤดูกาล ซึ่งถ้ามาดูในส่วนของคาดการณ์พยากรณ์อากาศประจำวันวันนี้นะครับจากข้อมูลทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยา ในช่วง 18 นาฬิกาของเมื่อวานจนกระทั่งถึง 18 นาฬิกาของวันนี้ ภาคใต้นะครับเฝ้าระวังในเรื่องของ ฝนตกหนักนะครับในบางพื้นที่ ในขณะที่ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 14 องศาเซลเซียสและก็สูงสุด 33 องศาเซลเซียสนะครับในส่วนของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานนะครับ อากาศเย็นในตอนเช้าตอนล่างมีฝนเล็กน้อย อุณหภูมิจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียสนะครับ ในขณะที่อุณหภูมิต่ำสุด 16 องศาเซลเซียสแล้วก็อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่นะครับแล้วก็อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียสสูงสุด 32 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกนะครับมีฝนเล็กน้อยแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 21-33 องศาเซลเซียส ในขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับ มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส และก็อุณหภูมิสูงสุด 33 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับ ฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 21 องศาเซลเซียส และก็สูงสุด 34 องศาเซลเซียส ในส่วนของทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง 1-2 เมตรนะครับ นี่คือในส่วนของทางด้าน การคาดการณ์จากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาวันนี้ในขณะเดียวกันกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝน 20% ของพื้นที่นะครับแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียส สูงสุด 31 องศาเซลเซียสนะครับนี่คือข้อมูลจากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ถ้ามาดูบริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนนะครับมีบางพื้นที่ ที่มีอากาศที่จะมี ฝนตกหนักนะครับ โดยแบ่งเป็นสีเหลืองก็คือคาดการณ์ปริมาณฝน มีความเสี่ยงคาดการณ์ปริมาณฝน 35.1 ถึง 65 มิลลิเมตรนะครับสีเหลือง ประกอบไปด้วยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดสงขลาจังหวัดภูเก็ตและก็จังหวัดปัตตานี ในขณะที่สีส้มนะครับมีความเสี่ยงปานกลาง คาดการณ์ปริมาณฝน 65.1 ถึง 125 มิลลิเมตรนะครับ ประกอบไปด้วยจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดระนองจังหวัดพัทลุงพังงาจังหวัดตรัง จังหวัดสตูลแล้วก็จังหวัดยะลา ในขณะที่บริเวณพื้นที่มีความเสี่ยงมากเป็นสีแดง ก็คือมีความเสี่ยงสูงนะครับคาดการณ์ปริมาณฝน125.1 ถึง 250 มิลลิเมตร ก็ประกอบไปด้วยจังหวัดนราธิวาสจังหวัดกระบี่นะครับ นี่คือในส่วนของพื้นที่ที่คาดว่าจะมีฝน ถ้าเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นจังหวัดตากนะครับแล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนบางส่วนมีโอกาสที่จะมีฝนเกิดขึ้น รวมทั้งโซนทางด้านภาคเหนือนะครับเชียงใหม่บางส่วนลำพูนลำปางบางส่วน จังหวัดเชียงรายบางส่วนจังหวัดน่านนะครับจังหวัดแพร่บางส่วนอุตรดิตถ์ จังหวัดสุโขทัยนะครับจังหวัดตาก รวมทั้งจังหวัดเพชรบูรณ์พิษณุโลกบางส่วนมีโอกาสที่จะมีฝนนะครับ เช่นเดียวกับทางด้านจังหวัดกำแพงเพชรและก็จังหวัดกาญจนบุรีบางส่วน ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นจังหวัดตราดนะครับจังหวัดตราดจังหวัดชลบุรี ส่วนบริเวณโซนทางด้านภาคใต้นะครับตั้งแต่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ลงมานะครับประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช จังหวัดระนองจังหวัดพังงากระบี่ภูเก็ต ตรังสตูลสงขลาปัตตานี จังหวัดยะลาแล้วก็จังหวัดนราธิวาสเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือข้อมูลจากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ถ้าเรามาดูในส่วนของโมเดลฝนนะครับแล้วก็อากาศหนาวเย็นในช่วงตั้งแต่เช้าตรู่ที่ผ่านมา ช่วงประมาณ 4 นาฬิกานะครับโซนทางด้านภาคเหนือ อุณหภูมิโซนจังหวัดแม่ฮ่องสอนเฉลี่ยอยู่ที่ 16-17 องศาเซลเซียสนะครับจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย 17-18 องศานะครับเชียงใหม่ 18-19 องศาเซลเซียส จังหวัดน่านต่ำสุดอยู่ที่อำเภอบ่อเกลือ 15 องศาเซลเซียสนะครับอำเภอเมืองน่าน จังหวัด อำเภอเมืองน่าน 18 องศาในขณะที่จังหวัดพะเยาเฉลี่ยอยู่ที่ 19-20 องศาเซลเซียส ลำปาง 19-20 นะครับ จังหวัดแพร่ 20-21 องศา แล้วก็ที่เหลือก็อยู่ที่ประมาณ 22-24 องศาเซลเซียส ในขณะที่อีสานหนาวสุดจะอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับอำเภอภูเรือจังหวัดเลย 17 องศา ที่เหลือเลยเฉลี่ยอยู่ 17-19 องศาเซลเซียสนะครับ ในขณะที่ขอนแก่นอยู่ที่ 19-20 องศา โซนอุดรธานี 19-20 หนองคาย 19-20 องศาเซลเซียส จังหวัดบึงกาฬสกลนครนครพนมเฉลี่ย 19-20 องศาในช่วงเช้าวันนี้นะครับ อีสานตอนใต้อยู่ที่ประมาณ 21-22 องศาเซลเซียส นี่คืออุณหภูมิในช่วงเช้าตรู่ของวันนี้นะครับภาพรวมอุณหภูมิต่ำสุด แล้วก็จะมีฝนในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะบริเวณโซนทางด้านภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานีนะครับนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลา พัทลุงสงขลาจังหวัดปัตตานีนะครับ ยะลาแล้วก็จังหวัดนราธิวาส ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองในช่วง ประมาณ10ช่วงเช้าตรู่วันนี้นะครับ แล้วก็พอช่วงสายๆก็ยังคงเป็นบริเวณโซนทางด้านภาคใต้ ที่ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานีนะครับชุมพรสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุง จังหวัดสงขลา ปัตตานีจังหวัดยะลานราธิวาส ที่มีโอกาสที่จะเกิดในเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะครับในช่วงประมาณ 8 นาฬิกาถ้าดูจากโมเดลตรงนี้ ในขณะเดียวกันมาดูในส่วนของ ช่วงประมาณเที่ยงนะครับจะเห็นการกระจายตัวของฝนมากขึ้น ตั้งแต่จังหวัดราชบุรีนะครับเพชรบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช จังหวัดระนองพังงาภูเก็ต กระบี่จังหวัดตรัง จังหวัดปัตตานียะลานราธิวาส ตรังและก็จังหวัดสตูลจังหวัดภูเก็ต ฝั่งนี้ก็จะเป็นทางด้านจังหวัดนครสวรรค์ครับตากนครสวรรค์สุโขทัยพิษณุโลก จังหวัดอุตรดิตถ์ลำพูนลำปางเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายพะเยาจังหวัดน่าน นี่คือมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนนะครับในช่วงประมาณ 12 นาฬิกา หลังจากนั้นไปดูในช่วงบ่ายนะครับไปดูช่วงบ่าย ประมาณ 14-15 นาฬิกา 14 นาฬิกาการกระจายตัวฝนนะครับจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดชุมพรนะครับ ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงจังหวัดตรังจังหวัดสงขลา ปัตตานีจังหวัดยะลาจังหวัดนราธิวาส จังหวัดตรังจังหวัดสตูล แล้วก็ด้านบนฝั่งตะวันออกบางส่วนครับระยองชลบุรี จังหวัดนครปฐม กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี สมุทรสงครามสมุทรสาคร ฝั่งนี้จะเป็นจังหวัดตากนะครับจังหวัดตากจังหวัด กำแพงเพชร พิจิตรนครสวรรค์สุโขทัย จังหวัดพิษณุโลกจังหวัดแพร่ลำพูนลำปาง จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดตาก แล้วก็ จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดน่านบางส่วนนะครับ พอมาดูบริเวณพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะฝั่งนี้ก็จะเป็นจังหวัดระนอง พังงานะฝนฟ้าคะนองนะครับ ระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี ช่วงประมาณ 14 นาฬิกาวันนี้นะครับ พอช่วง 15 นาฬิกา 16 นาฬิกา ก็จะยังคงมีโอกาสที่จะมีฝนหนักบริเวณโซนทางด้านภาคใต้ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต จังหวัดกระบี่ จังหวัดตรังนะครับ จังหวัดสตูล ด้านนี้จะเป็นนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี จังหวัดยะลา นราธิวาส จังหวัดตรัง จังหวัดสตูล ฝั่งนี้จะเป็นจังหวัดราชบุรีนะครับ กาญจนบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สมุทรปราการ กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี ด้านนี้จะเป็นจังหวัดตาก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ แล้วก็จังหวัด แม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปางนะครับ จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ นี่คือในช่วงประมาณ 16 นาฬิกานะครับ แล้วก็บางพื้นที่มีโอกาสที่จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ จังหวัดระนอง พังงา กระบี่ จังหวัดตรัง หลังจากนั้นไปดูในช่วงรอบหัวค่ำนะครับ ประมาณ 18 นาฬิกา บริเวณโซนทางด้านภาคใต้ยังคงมีโอกาสที่จะมีฝนต่อเนื่องนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ จังหวัดตรัง จังหวัดสตูล นครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง สงขลา จังหวัดปัตตานี จังหวัดยะลา นราธิวาส ตรัง สตูล และก็โซนทางด้านฝั่งนี้จังหวัดตากนะครับ จังหวัดตาก จังหวัด แม่ฮ่องสอนบางส่วน ลำพูน ลำปางบางส่วนนะครับ กรุงเทพ ราชบุรี สมุทรปราการบางส่วน ในช่วงประมาณ 18 นาฬิกานะครับ หลังจากนั้นไปดูช่วงรอบค่ำนะประมาณ 20-21 นาฬิกา ก็จะมีโซนบริเวณภาคใต้บางส่วนนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดฝน ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี จังหวัดยะลา นราธิวาส ตรัง สตูล พังงา ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในช่วงประมาณ 24 นาฬิกานะครับ ช่วงประมาณ 24 นาฬิกาฝั่งนี้ก็จะเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะครับ ภูเก็ต พังงา นี่คือบริเวณพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนนะครับ แล้วก็พอในช่วงเที่ยงคืนวันนี้ ถ้าดูอุณหภูมิ ก็จะเริ่มอุณหภูมิจะเริ่มลดลงต่อเนื่องนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอปาย 16 องศา แม่แจ่มเชียงใหม่ 15 อมก๋อย 17 จังหวัดน่านนะครับบ่อเกลือ 15 ฟากท่าอุตรดิตถ์ 18 นะครับ จังหวัดเลยอำเภอภูเรือ 18 เพชรบูรณ์ 21 นะครับ นี่คือในส่วนของบริเวณพื้นที่ที่คาดว่า อากาศจะหนาวเย็นนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของข้อมูล รายละเอียดนะครับ ของกรมอุตุนิยมวิทยา การคาดการณ์ตั้งแต่ช่วง 18 นาฬิกาของเมื่อวานจนกระทั่งถึง 18 นาฬิกาวันนี้ ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา และภูเก็ต ส่วนประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออก แต่ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ส่วนประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอก รวมถึงให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นได้จากสภาพอากาศแห้งไว้ด้วย เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้แล้วนะครับส่งผลทำให้มีลมตะวันออกพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกอ่าวไทยและภาคใต้ สำหรับอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ในส่วนของพยากรณ์อากาศนะครับ 18 นาฬิกาของเมื่อวานจนถึง 18 นาฬิกาวันนี้ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 14-20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 6-16 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 16-22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 11-14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยมีฝนร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในขณะที่ภาคกลางนะครับ ขออภัยนะครับในขณะที่ภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 21ถึง24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31ถึง33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี จังหวัดยะลา และจังหวัดนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝน20%ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็เป็นลักษณะสภาพการพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ